สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ความรู้ดีๆ กับช่อง IT around U นะครับ วันนี้นะครับจะแนะนำเทคนิคนะครับ การที่เราจะใช้ Google Sheet เนี่ยนะครับ มาสร้างเป็นตัว barcode นะครับ แล้วก็ตัว QR Code แบบ สอง ดี นะครับ ทั้งแบบง่ายๆ แบบปกติเลย หรือว่าเป็นแบบที่ธนาคารเขาใช้ติดต่อกันนะครับ เพื่อเป็นเขาเรียกว่าใบแจ้งหนี้หรือเป็นข้อมูลในการชำระหนี้นะครับ จะมี barcode ยาวๆนะครับ แต่ barcode ที่ธนาคารใช้เนี่ยจะมีลักษณะพิเศษครับ ที่เขาเรียกว่าจะมีการแถม Key Enter เข้าไปในระหว่าง barcode ซึ่งอาจจะมีหลายชุด ซึ่งอยู่ใน barcode แท่งเดียวกันนะครับ เขาทำได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยววิดีโอนี้จะสาธิตโดยใช้ตัว Google Sheet ให้เราดูนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มการสาธิตนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผู้จะทำนะครับ จะฝากกด subscribe แชร์นะครับ แล้วก็ส่งความรู้ดีๆให้กับท่านอื่นด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ อ่ะ เรามาดูกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเรียนรู้เรื่องของตัว Google Sheet นะครับ กับการทำ barcode ตรงนี้นะครับ ถ้าท่านไม่มีพื้นฐานเลยอาจารย์อยากให้เราไปดูวิดีโอคลิปตัวนี้ก่อนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะเอาลิงก์ของวิดีโอชุดนี้ไว้ที่ด้านล่างของวิดีโอคลิปนี้นะครับ เมื่อเพื่อให้ท่านเข้าใจความหมายพื้นฐานของการสร้างในแต่ละแบบก่อน เมื่อเราเข้าใจแล้ว เราก็สามารถที่จะดูวิดีโอชุดนี้ได้อย่างง่ายดายอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราทำการเปิด Google Chrome นะครับ แล้วก็ทำการล็อกอินโดยใช้ Gmail Account ของเราให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นครับ เราก็จะทำการเปิดตัว Google Sheet ของเราขึ้นมานะครับ นะครับ จากเมนูที่เป็นเมนู เก้า ช่องตรงนี้ก็ได้นะครับ เลือกที่ไอคอน Sheet อ่านะครับ จากนั้นเราก็ทำการสร้าง Spreadsheet ขึ้นมาใหม่นะครับ หรือจะใช้ตัวอย่าง เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตใช้ตัวอย่างนะครับ ซึ่งได้กรอกข้อมูลไว้เบื้องต้นแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ สมมุติว่าข้อมูลที่เราออกแบบไว้นะครับ ก็คือมีรหัสสมาชิก มีชื่อนะครับ ของผู้ที่ต้องการชำระค่า สมมติว่าเป็นค่าโทรศัพท์ละกันนะครับ มันก็จะมีโค้ดหนึ่งและโค้ดสองเนี่ยนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ ที่จะสร้าง barcode มาหนึ่งรหัสนะครับ ให้มันมีสองโค้ดนี้รวมเข้าด้วยกัน โดยระหว่างโค้ดนี้จะแถม key enter เข้าไปด้วยนะครับ ทำได้ยังไงนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาที่หลายท่านถ้ามีการติดต่อหรือส่งข้อมูลให้แบงค์เนี่ย เขาต้องการ format แบบนี้นะครับ เราจะทำได้ยังไงนะครับ มาดูหลักการกันนะครับ ฉันขอเท้าความทำให้เขาทำให้พวกเราเข้าใจเรื่องของตัว barcode ในรูปแบบนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ สมมติว่า barcode ที่อาจารย์โชว์อยู่ตรงนี้นะครับ เป็น barcode แบบทั่วๆไปเลยนะครับ ก็คือถ้าเราใช้ตัว ตัว barcode scanner ยิงนะครับหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับเราก็จะได้ เราก็จะเห็นนะครับเราก็จะเห็นตัว barcode ชุดนั้น ทั้งชุดเลยทั้งตัวเลขอย่างนี้เลยนะครับนะ แต่ถ้าเป็น barcode ที่ใช้กับ ธนาคารนะครับหรือผู้รับบริการเนี่ยนะครับเราจะยิงหนึ่งครั้ง นะครับแต่นะครับ ในนั้นอ่ะมันอาจจะเป็นตัวเลขกี่ชุดเราก็ไม่รู้แล้วแต่ว่าเขากำหนดรูปแบบมาเป็นอย่างไรเนาะอย่างเช่นครับถ้าเรามองอมอง barcode ตัวนี้นะครับเรามองเห็นเลข หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสามสี่ห้า เนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยนะครับมันเกิดจากตัวเลขสองชุดมารวมกันนะครับเช่น โค้ดชุดแรกเป็นหนึ่งร้อยแล้วก็โค้ดชุดหลังเนี้ยเป็นหนึ่งสามสี่ห้าลักษณะแบบนี้ครับเราจะทำยังไงให้ตัวเลขสองชุดนี้มาอยู่ด้วยกันเป็น barcode อันเดียวนะครับแล้วก็ระหว่างกลางเนี่ยจะมีการใส่รหัส enter key ให้ด้วยหรือที่เรียกว่า carriage return นั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาลองดูวิธีการกันนะครับ อ่ามาดูมาดูต่อกันนะครับ อ่ากลับมาที่ตัว อ่า Google Sheet นะครับตอนนี้เราเตรียมข้อมูลเบื้องต้นนะครับเราเตรียมข้อมูลเบื้องต้นละ โค้ดหนึ่งและโค้ดสองข้อมูลสองตัวนี้จะใช้อ้างอิง นาย เอ เนาะแล้วก็ข้อมูลชุดนี้ข้างล่างนี้ก็จะใช้อ้างอิงนาย บี เวลาที่เขาเอาโค้ดหนึ่งและโค้ดสองเนี่ยไปชำระค่าบริการผ่านทาง barcode ที่เรากำลังจะสร้างนะครับนะอ่าโอเคคราวนี้เรามาเอาโค้ดสองตัวนี้มารวมกันก่อนนะครับวิธีการก็คืออพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ นะครับ ตามด้วยเราไปคลิกที่เซลล์ตรงนี้นะครับ อ่าหลังจากนั้นก็พิมพ์ครับเครื่องหมาย and เข้าไป นะครับแล้วก็เครื่องหมาย double quote backslash ตัว n เล็กครับปิด double quote ใส่เครื่องหมาย and นะครับแล้วก็มาจิ้มที่เซลล์ตรงนี้นะครับ enter ครับ อ่าเราก็จะได้โค้ดแบบนี้นะครับหลายท่านที่อาจจะไม่เคยเขียนโปรแกรมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ backslash n มันคืออะไร backslash n ในในความหมายของ developer หรือคนที่เขียนโปรแกรมนะครับเขาจะหมายถึงการขึ้นบรรทัดใหม่หรือการกด key enter ผ่านนั่นเองครับเวลาที่ เเวลาที่เขามีการสแกน barcode นะครับอ่าอย่างเลขชุดนี้ครับเวลายิงหนึ่งครั้งเนี่ยตัวเลขมันจะออกมาเป็นแบบนี้นะ แล้วก็แถม enter ไปทีหนึ่งแล้วก็จะขึ้นบรรทัดใหม่ให้แบบนี้เลยนะครับนะอันนี้คือ barcode ที่มีการแถม key carriage return หรือ enter เข้าไประหว่างกลางนะครับ อ่าโอเค มาดูต่อครับ อ่าหลังจากที่เราใส่สูตรเล็กๆน้อยๆนะครับเรียบร้อยละเราก็ copy สูตรเหล่านั้นลงมา อ่าโอเคครับก็จะได้แบบนี้นะครับจากนั้น อ่า barcode ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นเป็นรูป barcode นะครับนะเราเว้นว่างไว้ก่อนนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็น ยู อาร์ แอล ของรูปภาพ barcode นะครับสร้างได้อย่างไรอ่าสลับหน้าจอมาที่ตัวเว็บไซต์ตัวนี้ครับ barcode tec ขีดกลาง it dot com slash en นะครับ ตัวเว็บไซต์นี้จะเป็นเว็บไซต์ที่ในการสร้างตัว barcode ออนไลน์ครับ เราสามารถใช้งานได้ฟรีนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ สาม ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ขั้นตอนแรกคือเลือกรูปแบบ barcode ที่เราต้องการสร้าง สอง ก็คือใส่ข้อมูลที่ต้องการสร้าง barcode ครับ เลขอะไรรหัสอะไรใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลย สาม ครับ เราจะเห็น barcode ที่เราสร้างนะครับ เราสามารถกดปุ่มดาวน์โหลดเพื่อนำไปใช้งานได้เลย หรือเราสามารถกดปุ่มตรงนี้ เพื่อดึงเอา ยู อาร์ แอล ของรูปภาพไปใช้งานในประโยชน์อื่นๆต่อไปได้ครับ อ่ะ มาดูวิธีการแรกก่อนนะครับ อ่ะ barcode สอง ดี อยู่ด้านล่างนะครับนะ ใครอยากสร้าง คิว อาร์ Code ก็อยู่ด้านล่าง แค่เลือกตรงนี้ครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลได้เลยนะครับ ขออนุญาตกลับไปที่ barcode ปกตินะครับ เรามาที่โค้ดรหัส หนึ่งสองแปด นะครับ เราจะเอาแบบนี้นะ แล้วก็ข้อมูลที่เราต้องการสร้างนะครับ หนึ่งพัน backslash n สองพันหนึ่ง อ่า โอเค เราก็พิมพ์นะครับ หนึ่งพัน backslash n สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง จากนั้นครับ ให้เราเลือกตัวเลือกด้านล่างนะครับ เพราะว่า barcode ที่เราสร้างมีลักษณะพิเศษครับ มีการแทรก key enter เข้าไปนะครับ เราเลยต้องติ๊กที่ตัวเลือก evaluate escape sequence อ่านะครับ แล้วก็ refresh ทีหนึ่งเพื่อให้มั่นใจว่ามันสร้างแล้วจริงนะครับ อันนี้ก็คือ barcode ที่จะมีตัวเลข สอง ชุดอยู่ในนี้ แล้วก็มี key enter แทรกอยู่ตรงกลางนะครับ ธนาคารใช้แบบนี้นะครับ ถ้าเราสร้าง barcode ธรรมดาก็ไม่ต้องเลือกตัวนี้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องใส่ backslash n เข้าไปนะครับ อ่า เมื่อเราได้ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราสร้างอันเดียวเราก็ดาวน์โหลดไปใช้ได้เลย แต่ถ้าเราต้องการเอาไปใช้ใน Google Sheet นะครับ ให้เราเลือกที่ตัวตัวนี้ครับ เราก็เลือกที่ตัว barcode link ตรงนี้นะครับนะ Copy เข้าไปนะครับ อ่า Copy link เรียบร้อยแล้วครับ มาเปิดในในใน Word อะไรก็ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวนะ แล้วก็วางลิงก์ลง Ctrl V นะครับ สิ่งที่เราสนใจก็คือข้อมูลที่อยู่ในในลิงก์ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ Data นะครับ จนถึงเครื่องหมาย and ตรงนี้นะครับ Data จะตามด้วยข้อความที่เราต้องการสร้างนะครับนะ เห็นไหมครับ เราจะสร้างตัว หนึ่งพัน ตามด้วยปุ่ม Enter ในที่นี้มันเป็นเว็บนะครับ มาเลยเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนค่าเป็นเปอร์เซ็นต์ห้าสี่แล้วก็มีตัว n นะครับนะ แล้วก็ สองพันหนึ่ง นะครับ จากนั้นครับ ให้ทำการตัดข้อความนี้นะครับ ตัดออกไปนะครับ แล้วก็เอามาไว้ที่ท้ายประโยคก่อนเพิ่มนะครับ ใส่เครื่องหมาย and เข้าไปตัวหนึ่งนะครับ เพราะมันเป็นตัวแปร แล้วก็กด Ctrl V เพื่อวางค่าลงนะครับ อ่า มันมี ช่องว่างตรงนี้เลื่อนมาชิดติดกันนะครับ แล้วก็ไปที่ท้ายสุดของบรรทัดครับ เอาเครื่องหมาย and นะครับ ทิ้งไปหนึ่งอันอ่านะครับ คราวนี้เราก็ลอง copy ไปว่าตัวโค้ดตรงนี้สามารถเอาไปใช้งานได้อย่างถูกต้องไหมนะครับ ลากคลุมทั้งหมดครับ copy นะครับ ลิงก์นี้มีประโยชน์อย่างไรนะครับ เราลองเปิดเว็บเบราว์เซอร์หน้าใหม่ขึ้นมา คลิกขวาวางลงนะครับ กด enter ครับ อ่า มันเป็นลิงก์ที่มันจะมีการสร้างรูปภาพ barcode ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ เหมือนการเรียกใช้ เอ พี ไอ นะครับ โดยการเราสามารถเปลี่ยนค่า barcode input เข้าไป แล้วก็มันก็จะสร้าง barcode ให้เราใหม่นะครับ อันนี้คือประโยชน์ของการใช้ลิงก์นี้ คนที่เป็น Developer เนี่ย ตอนนี้น่าจะมองเห็นภาพละนะครับปิดตรงนี้ได้เลยครับจากนั้นครับ กลับมาที่ตัวข้อความตรงนี้ใหม่นะครับ สิ่งที่เราจะคัดลอกเอาไปใช้งานก็คือ ข้อความยาวมาเลยครับ จนถึง Data เท่ากับนะ เอาแค่นี้พอ ส่วนข้อมูลจริงๆนั้นเราจะไม่เอาครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะเปลี่ยนแปลงอัตโนมัติ โดยการเชื่อมต่อข้อความนะครับ Copy นะครับจากนั้นนะครับกลับมาที่ตัว Google Sheet Google Sheet ของเรานะครับเราก็มาวางเลยนะครับ เท่ากับข้อความ Double Quote นะครับ วางลงไปเลยครับ ยาวๆ แล้วก็ปิดนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายตัวตัวคอมมานะครับ ตามด้วยเซลล์ตรงนี้นะครับ Enter ครับอ๋อโอเคอ่าผมน่าจะใช้ผิดนะ น่าจะเป็นเครื่องหมาย and นะครับ enter อ่าโอเคครับ ถูกต้องนะครับจำผิดนิดนึงอ่าโอเค คราวนี้ถ้าเราเลื่อนดูเราเห็นได้ว่า เห็นไหมครับ ท้ายสุดเลย data เท่ากับค่าของมัน เห็นไหมครับ มันจะเอาค่าพวกนี้มาเติมต่อท้ายให้เรานะครับ ที่เหลือก็ง่ายครับ ลาก copy มาเลย ก็จะเสร็จนะครับ สุดท้ายสุดก็จะตามด้วยข้อมูลของแต่ละอันนะครับอ่านะครับ เกือบเสร็จแล้วครับ กลับมาที่ตัวคอลัมน์ของ barcode นะครับ ซึ่งจะต้องเป็นรูปภาพนะครับ วิธีการตรงนี้ง่ายมากครับ เราจะเรียกใช้ฟังก์ชัน image นะครับอ่าก่อนใช้ฟังก์ชัน image เดี๋ยวผมให้ดูคำสั่งนิดนึงครับ เราจะได้รู้และเอาไปใช้ประโยชน์อื่น ๆ ได้อีกด้วยนะครับ ฟังก์ชัน image นะครับ มีรูปแบบคำสั่งคือ image วงเปิดวงเล็บครับ ตามด้วย ยู อาร์ แอล ของรูปภาพ แล้วก็ปิดวงเล็บนะครับ ใช้แบบนี้ได้เลย หรือ Image เปิดวงเล็บครับ เซลล์ที่มีข้อความเหล่านี้นะครับ เซลล์ของรูปภาพนะครับ ยู อาร์ แอล ของรูปภาพ คอมมา สอง สอง คืออะไรครับ เป็นโหมดในการทำงานครับ มาดูข้างล่าง โหมดในการทำงานก็คือ ยืดหรือบีบอัดรูปภาพให้พอดีกับเซลล์ โดยไม่คำนึงถึงอัตราส่วนนะครับ อันนี้คือความหมายของมันนะครับ มันจะมีแบบ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ เราเลือกใช้ตัวไหนก็ได้ หรือไม่ใส่เหมือนตัวอย่างข้างบนก็ได้นะครับ หรือถ้าเราเลือกใช้จะตามตัวอย่างนี้นะครับ ก็คือ ยู อาร์ แอล ของรูปภาพเอามาจาก เอ สอง โหมด สี่ ครับ ก็คือมีการระบุขนาดกว้างคูณยาวนะ เป็นพิกเซล เราก็เลือกได้แบบนี้นะครับ อ่า แล้วแต่การใช้งาน ตัวอย่างก็จะออกมาประมาณแบบนี้นะครับ อ่า คำสั่งต้องมีเครื่องหมายเท่ากับนำหน้าด้วยนะครับ โอเคครับ กลับไปที่ตัว Google Sheet นะครับ พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับครับ พิมพ์ image นะครับ เปิดวงเล็บครับ แล้วก็ผมเอาเมาส์มาจิ้มที่ตัวเซลล์ที่มีข้อมูล ยู อาร์ แอล รูปภาพนะครับ ด้านหลัง แล้วก็พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ เออ โทษทีครับ เครื่องหมายวงเล็บปิดนะครับ แล้วก็ enter ครับ นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่า ถูกไหม อ่ะ เดี๋ยวลองดูอ่า น่าจะ น่าจะต้องมี เดี๋ยว เดี๋ยวลองดูนะครับ ตรงนี้ก็อ่า เช็คนิดนึงครับ อ่า ปึ๊บ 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 อ๋อ มี อ่า ช่องว่างหลังเครื่องหมายตกใจนะครับ อืม แบบนี้ไม่ได้นะครับ ต้องตัดออกนะครับ อ่า โอเค มาเลย เห็นไหมฮะ แหม นิดเดียวเองนะครับ อ่า copy นะครับ เอาใหม่ อ่า โอเคนะครับ นะ มี space หนึ่ง อันหน้าคำว่าโค้ดนะครับ คราวนี้เมื่อเราได้ หนึ่ง อันแล้วนะครับ ก็ อ่า ลาก ลากคุมเซลล์นี้ได้เลยนะครับ ลากลงมานะครับ เราก็จะได้ทุกอัน อ่า นะครับ อ่า โอเคครับ เราก็จะได้ตัว barcode ที่สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ อ่า ลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นการที่ผมอาจจะใช้ ใช้ตัววันนี้ใช้เยอะเลยนะครับ อาจจะเต็มโควต้านะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ปกติแล้วถ้าเราทำนี้มันก็จะได้นะครับ คราวนี้ barcode ที่เราไม่ใส่โหมดเลยก็คือมันก็จะทำให้ ขนาดพอดีกับเซลล์นะครับ ถ้าเราบอกว่าเอ้ยมันเล็กไปอยากขยายใหญ่เราก็มาที่ตรงมุมทะแยงตรงนี้นะครับ กดปุ่มชิปค้างไว้นะครับ แล้วก็มาที่ด้านล่างเลขหนึ่งครับ ขึ้นหัวลูกศรสองอันนี้ลากลงมาครับ แล้วก็ปล่อยมือ นะครับ barcode ก็จะขยายใหญ่นะครับ กดชิปค้างไว้ลากลงมา ก็จะขยายใหญ่ นะครับ ก็จะทำให้เราสามารถทำงานกับตัว barcode กับตัว Google Sheet ได้อย่างง่ายและมีประสิทธิภาพนะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าตรงนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ เอาเทคนิคตรงนี้ไปทำงานนะครับ เอาไปประยุกต์เรื่องของการทำ barcode จะเป็น หนึ่ง มิติหรือ สอง มิติได้หมดนะครับ สุดท้ายนี้ก็อาจารย์ก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็ แชร์องค์ความรู้ดีๆให้กับท่านอื่นด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว อาจจะมีการ ทิ้งโค้ดไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับ เพื่อท่านจะได้สะดวกง่ายดายในการฝึกปฏิบัติ ขอบพระคุณมากครับ เราพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ